ผมอยากได้รถตู้เนาะก็เลยมาค้นหาทั่วพิษณุโลกเลย
ทั่วพิษณุโลกเลย
ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจเลยไปมาหลายเต็นท์แล้ว
ครับ หลายเต็นท์เลย มาถูกใจไมค์กู๊ดคาร์เนี่ย
วันนั้นเนาะพี่เนาะหนูเห็นพี่จอดรถปุ๊บ
ครับ ครับ
พี่ยืนดูน้องคันนี้เลย
ใช่แล้ว
ไม่ถึงห้านาทีทำไมยกสินสอดมาขอเลยคะเนี่ยไอจัดวันมือสองกับไม้ได้บอเก๋งผ่อนเริ่มต้น
คันนี้
เก้าพัน บาท อี พี ที่ แปด แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ น้องรถเมย์ค่ะ
สวัสดีครับผู้จัดการตั้งครับผม
ผู้จัดการตั้มคะอยู่กับน้องรถตู้สีเทาอีกแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เราปล่อยกันไปกี่คันแล้วเอ่ย
ใช่ครับ โอ้โหนับไม่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ครับผม
นับไม่ได้เลยเนาะโหเต็มมือนับไม่ไหวเลย
ได้
น้องคันนี้อยู่ในโปรอะไรคะ
จะเป็นโปรไหนไม่ได้ครับท่านผู้ชมนี่เลยข้างบนของเราโพสต์ปักหมุดกับผมโปรไอซัสร้อยมือสองกับไม้ได้บอเก่งผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงรายการจะเอา
ไหมล่ะ
จะเอาไหมล่ะกับรถสวยๆกับน้องรถเมล์สวยๆของไมค์กูคานะครับครับผมก่อนที่จะไปพบกับลูกค้าว่าใครเป็นเจ้าของน้องคันนี้เนาะเราก็มีมาตรฐาน สี่ พี คอยบริการลูกค้าอีกเช่นเคย P ที่หนึ่ง Premium Car รถสวยไมล์แท้ท้าเช็คศูนย์ได้ P ที่สอง Premium Service เรามีบริการดูแลหลังการขายเครื่องยนต์เกียร์นานถึงหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลครับผม พรีเมียมที่สาม Premium Finance เรามีเจ้าที่คอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบางทีก็จะถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมครับแล้วก็พรีเมียมสุดท้ายที่พลาดไม่ได้นะครับ Premium Heart อ่าการบริการจากหัวใจของทีมงานไมค์กู๊ดคาร์ครับผมแล้วก็สิทธิพิเศษในวันรับรถ
สิทธิพิเศษนะคะ ลูกค้าขาของน้องคันนี้นะคะ เจ้าของน้องคันนี้นะคะ ได้ส่วนลดแล้วก็สิทธิพิเศษอะไร ในวันรับรถไปบ้างนะคะหนึ่งค่ะฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า ห้าพัน บาทสองฟรีพรบนะคะหากน้อยกว่า เก้าสิบ วันทางเรามีบริการต่อให้ฟรีค่ะสามนะคะฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ ทั้งคันรอบคันเลยก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะคะสี่ค่ะดูแลเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างระบบไฟต่างๆนะคะนานสูงสุดหกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ และของแถมข้อสุดท้ายนะคะ ผู้จัดการขาได้ประกันปหนึ่งจากเราไมค์กู๊ดคาร์ไปด้วยเลย
ป หนึ่ง ใช่ครับ
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราไปพบกับเจ้าของน้องคันนี้ดีกว่าว่าประกอบอาชีพอะไรอยู่ทำไมถึงอนุมัติภายในหนึ่งวันเลย
ครับผม
ไปค่ะ
ไป
ค่ะและตอนนี้นะคะน้องรถเมย์นะคะ ยืนอยู่กับผู้โชคดีเจ้าของน้อง Toyota Commuter สีเทาแล้วนะคะ สวัสดีอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่คะ nickname อะไรคะ
ครับ พอลครับ
พี่พอนะคะ โอเคหนูเรียกถูกไหมคะพี่พอนะคะ
ครับถูกถูกครับ
พี่พอนี่ปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ ขออนุญาตมองกล้องนิดนึงค่ะ
ปัจจุบันปัจจุบันนี้เป็นข้าราชการเกษียณ
เป็นข้าราชการเกษียณนะคะ
ครับ
อยู่จังหวัดไหนคะพี่
อยู่จังหวัดหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูไกลมากเลย
ไกลมากครับ
โอ้โห หนูอยู่พิษณุโลก พี่ไปยังไงมายังไงคะ ถึงมาพิษณุโลกและมาแวะที่โชว์รูมรถยนต์มือสองไมค์กู๊ดคาร์จังหวัดพิษณุโลกได้ค่ะพี่จ๋า
พอดีพอดีผมอยากได้รถตู้เนาะก็ เลยมา ค้นหาทั่วพิษณุโลกเลย
ทั่วพิษณุโลกเลย
ไม่ถูกใจ
ไม่ถูกใจเลยไปมาหลายเต็นท์แล้ว
ครับ หลายเต็นท์เลย มาถูกใจ ไมค์กู๊ดคาร์เนี่ย
วันนั้นเนาะพี่เนาะหนูเห็นพี่จอดรถปุ๊บ
ครับ ครับ
พี่ยืนดูน้องคันนี้เลย
ใช่แล้ว
ไม่ถึงห้านาทีทำไมยกสินสอดมาขอเลยคะเนี่ยทำไมเอ่ยทำไม
คันนี้ <laughs> ถูกใจครับ
ถูกใจ
รถสวย
รถสวยเนาะ
ครับ
คุณภาพรถเป็นยังไงคะ
คุณภาพ
ตรงปก
ตรงปก ดูตามรูปแล้วก็มาดูตัวจริงก็โอเคเลย
สวยเลยใช่ไหมคะพี่
สวยเลยครับ
การบริการของพนักงานเป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดเลย
สุดยอดใช้ขอยกนิ้วให้หน่อยได้ไหมคะพี่ยกนิ้วให้หน่อยสุดยอดเลยสุดยอดในที่นี้ขออนุญาตขยายความให้หนูนิดนึง
<laughs> สุดยอดครับ ก็ไปเป็นการบริการที่เข้าถึงลูกค้าแล้วก็ ทำให้ลูกค้าประทับใจอ่ะ
ประทับใจคือไวเลยใช่ไหมคะวันนั้นน่ะ
ไวเลยไวเลยครับ
แล้วขอถามอีกเรื่องหนึ่งคือเอกสารในการออกรถยุ่งยากไหมคะพี่
ไม่ยุ่งยากเลยไวมาก
ไวมากเลยเนาะรู้สึกว่ามาจัดสัญญาเมื่อวาน
เมื่อวาน
วันนี้รู้ผลเลย
รู้ผลเลย
วันเดียว
แป๊บเดียว
เตรียมตัวทันไหมคะ
เกือบจะไม่ทันตอนแรกจะมารับวันเสาร์
จะให้นัดกันไว้ว่ารับวันเสาร์เนาะ
บอกเอ๊ะนัดมารับวันเสาร์แต่ไปไปมามาอ้าวน้องโทรมา บอก
วันเดียว
วันเดียวจบเลย
จบเลยเนาะโอ้
เลยมารับวันนี้
ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะพี่
ประทับใจมาก
มีร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ให้เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง <laughs> ได้หนึ่งร้อยหนึ่งเลยโอเคค่ะอยากให้พี่พอนะคะฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังมองหารถยนต์มือสองหน่อยค่ะ
ครับถ้าหากว่าเพื่อนๆที่มีใจรัก รถมือสองนะครับ ผมขอแนะนำไมค์กู๊ดคาร์ครับบริการเยี่ยมมากแล้วก็
เยี่ยมมากเลยนะคะ
เอกสารเร็วแล้วก็ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรสักอย่างเลยครับรับรองว่าเยี่ยมจริงๆครับ
เยี่ยมจริงๆเลยนะคะพี่ให้กี่ดาวคะทีเนี้ย
ห้าดาว
ห้าดาวไปเลยโอเคค่ะพี่พอค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเลิกงามยามดีเนาะ
ครับ
วันดีด้วย
ใช่
เวลาก็สวยด้วย
เวลาสวยแล้ว
ขออนุญาตให้พี่พอนะคะ
ครับ
ส่งมอบรถกลับไปใช้ขนเงินขนทองนะคะพี่ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ
ครับ สาธุ
กลับมาซื้อคันที่สองคันที่สามที่โชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์อีกนะคะพี่
ครับ
และวันนี้นะคะไม่มีอะไรจะมอบให้นะพี่เนาะฝนตกบ่อยอากาศเปลี่ยนแปลง
ได้เลย ครับ ใช่
ขอมอบร่มนะคะพี่
อ๋อล่ม
ให้กลับไปบอกหนองบัวลำพูหน่อยนะคะขัอบคุณค่ะ
กันฝน คร บ
โอเคค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ลูกค้าที่สนใจรถมือสองนะคะ อย่าลืมโชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์ด้วยนะน้องรถเมย์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพจไมค์กู๊ดคาร์ช่อง YouTube ต่างๆด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสามารถ add ไลน์ ไอ ดี หาเราได้เลย แอดไมค์กู๊ดคาร์ จี ซี ตองเก้านะคะ หรือโทรดูสายด่วนหาเฮียไม้เลยค่ะ ศูนย์ หก สาม หก เก้า หก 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 ห้า สี่ ค่ะ พี่พอค่ะวันนี้นะคะ
ครับ
ถึงเวลาแล้วนะคะ พี่พอเดินทางกลับ
ครับ
หนองบัวลำพูนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ